สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ พบกับทริปเชียงรายพะเยา EP 4 ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ ดอยผาหม่น ขณะนี้เวลา 5:56 น.ให้เสียงภาษาไทยโดย มันเปลี่ยน เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับด้วยรถกระบะโฟร์วิว การถ่ายทำก็จะลำบากนิดนึงมีขาตั้งกล้องที่ดี <laughs> และการส่งตัวที่เราฝึกไว้ตั้งแต่เราฝึกโยคะ
เมื่อพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นครับ
โอ้โหมืดมากเลยคุณผู้ชม ไม่เห็นอะไรอ๋อเดินนิดเดียวนะคุณผู้ชมประมาณสัก100 เมตรครับ
จึงเดินใกล้ๆครับ ไม่ไกลมากเพื่อจุดมุ่งหมายของเรา พบกับแสงแรกของวันครับ เมื่อพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เดินรับแสงอรุณกันครับผม ที่นี่คือดอยผาหม่น เราฟินมากกับทะเลหมอก วิวสวย มองไปทางไหนก็งดงาม วิวเขาก็สวยงามครับ
เบื้องหลังการถ่ายแบบของเราเราก็จะมีทั้ง นายแบบและ
นางแบบ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือเบื้องหลังการถ่ายแบบ
<laughs> ไม่เป็นตากล้องเลย สองสาวอยู่นู่นแล้วเดี๋ยวเราจะตามไป สองสาวจะมาขึ้นที่หินนี้ ตอนนี้วิวตอนเวลาสักวิวสักตอน7 โมงครับก็จะได้ประมาณนี้
ช่วงนี้เป็นวิวของทะเลหมอกเมื่อเวลาประมาณ 7 โมงเช้าครับ วิวดีอากาศดี ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากครับ ย้ำอีกทีซิว่าดอยนี้ชื่อดอย
นี่คือดอยผาหม่นครับ
ดีดีไปทุกจุดครับ MV มาสักนิดละกัน
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด เธอจะรับผิดชอบยังไงบอกที
เก็บตกวิวอีกสักนิดครับ ตรงนี้เป็นดอยผาหม่นแบบ 360 องศาครับผม สวยใช่ไหมล่ะ
เดินลงกันนะครับ
<laughs> เราก็ถึงเวลาเดินลงแล้ว เดินกลับกัน ยังเต้นกันได้อีกนะ
และนี่ก็คือเส้นทางขากลับนะครับของพวกเรา แต่ครั้งนี้ขอมานั่งข้างหน้า ต้องโฟร์วิวอย่างเดียวเนาะ
ครับผมต้องโฟร์วิวอย่างเดียว
นั่งรถกลับกันครับ เส้นทางกลับของเราก็จะประมาณนี้ วิวระหว่างทางครับ ก็จะงดงามแบบนี้
ไป เดี๋ยวทำแยก EP ดีกว่านี่เนาะเย่
เออ
เย่
EP ดอยผาหม่นว่ะ
EP ดอยผาหม่นว่าซั่น เส้นทางเราก็ สบายสบาย
เส้นทางก็สบายๆจริงๆ <laughs> เดินทางมาเรื่อยๆครับ จนมาถึงจุดที่เราจะไปถึงจุดที่จอดรถแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ
ยอดค่ะ
สุดยอดมาก
โชคดีมากที่เลือกมาที่นี่ก่อน เพราะว่าคนน้อยมาก
โอเค ทางโน้นล่ะ
ความรู้สึกมันจุกอยู่ในอก มันเต็มไป
<laughs> ดีไหม
ดีมากค่ะ คุ้มค่าที่มา
โอเค ทางนี้ล่ะ สู้ไหม
สู้ปกติเป็นคนกลัวความสูง
โอเค โอเค
ไม่กลัวเลยจ้า
บาย
แล้วก็จบแล้วครับสำหรับ EP นี้พบกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ